สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของบ่อผาโชคบวก คนสารคามเด้อค่ะ ที่เข้าไปตรงๆเมื่อวานนี้เนาะเมื่อคืนนี่พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเต็มๆตรงๆ ของบ่อผาโชคเข้าไปที่สี่สามเนาะ ของคนสารคามเข้าไปที่หกหนึ่งตรงๆทั้งคู่พ่อแม่พี่น้อง เลยจับมาประชันกันเนาะเอาชอบของไผตามของคนนั้นเด้อค่ะเด้อมีผู้ใดใดผู้ใดตามบ่เนาะคันมีผู้ใดใดได้ตามกับคอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้องจังไดก็กราบขอบบุญขอบคุณ บอพาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ คนสารคามเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางว่าเปิ้นสิให้ตัวใดจะเข้าจะปังอีกบ่เนาะค่ะเนาะปะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของบอผาโชคเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดมีไผโชคไผหมานนำเพิ่นบ่น้อ ของบอพาโชคจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้าดีสุดๆเนาะค่ะ งวดนี้เข้าไปอีกแล้ว เข้าไปที่สี่สามตรงๆ ตัวเน้นตัวจอเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผตามเพิ่นบ่น้อคอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะเด้อ คันมีผู้ใดได้ได้ตามดีใจด้วยเนาะค่ะ ดีใจด้วย เพราะว่าของเพิ่นถือว่าเดินดี แล้วก็กลับ <coughs> โอ้ยเพิ่นเผาถ่านแต่ใดบุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เข้าดังเข้าจมูกเข้าไปหมดเนาะ กลิ่นควันแหม <coughs> ขอโทษขออภัยคันมีเสียงไอเสียงจามก็ได้เนาะ ของบอพาโชคถือว่าเข้าดีสุดๆ เพราะว่าของเพิ่นถือว่าเดินดีเนาะให้มาวางทางช่องจั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณบอพาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง บ่ให้หลายหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าไปสวยงามเลย เข้าไปที่ไม่ต้องกลับตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง มาเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนาะ มื้อนี้สิให้ลงประชันกันกับอั่น คนสารคามเด้อค่ะ งวดก่อนหน้านั้นหลุดเนาะ ที่ออกศูนย์ศูนย์แล้วก็บนออกศูนย์แปดหกของบอพาโชคหลุดเนาะ แล้วงวดนี้เข้าไปที่ตัวรูดสี่ เบิ่นสี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้มาสี่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์เนาะออกสี่สี่นะคะ เอางวดนี้หลุดเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็หลุด แล้วงวดนี้พ่อแม่พี่น้องแปดเจ็ดตรงๆ เห็นบ่คันของเพิ่นเข้าเข้าแบบตรงๆเด้นี่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตัวเน้นพร้อมเนาะจับตามองค่ะ จับตามองสองตัวมาตัวสองตัวกอดข้อกันมาพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะของเพิ่นของบอพาโชค แล้วก็งวดนี้ก้าวมาให้เห็นเนาะเบิ่งประวัติก่อนพ่อแม่พี่น้อง ว่าของเพิ่นเป็นจั่งใดเอาเบิ่งประวัติกันไปสักก่อนเนาะอย่างวันที่สามเนาะวันที่สามก็เข้าไปที่ห้าหกตรงๆและคันเข้าเข้าตรงๆได้ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าตรงๆนะคะสามงวดเนาะสามงวดที่เข้าไป เข้าตรงๆยังงวดแปดเจ็ดก็เข้าตรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ตัวรูดก็ถือว่ายังมาให้เห็นเนาะนี่งวดนี้ก็เข้าตรงๆค่ะสามสามงวดแล้วพ่อแม่พี่น้องสามงวดนะคะ ถือว่าบ่ขี้ร้ายเด้นี่ สวยในซอยบ่ขี้ร้ายสวยพ่อแม่พี่น้องสวยอยู่สวยอยู่งามอยู่งามในตาเนาะงามโอเคเลยบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดใดดีใจนำอะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณบ่พาโชคเนาะแล้วก็ของสิให้เบิ่งคู่กันเด้พ่อแม่พี่น้องก็เลยเอามาเนาะของคนสารคามก็เข้าไปที่หกหนึ่งตรงๆคือกันเด้หกหนึ่งตรงๆตัวเน้นตัวเจาะให้มาแล้วก็เลยจะลงคู่กันไปกับบ่อพาโชคเนาะคนสารคามกราบขอบบุญขอบคุณคนสารคามที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆอ่ะเฮามาเบิ่งของบ่อพาโชคก่อนบาดนี้ก่อนสิไปเบิ่งของคนสารคามเนาะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเด้ให้เบิ่งเลยเด้อค่ะให้เบิ่งเลยค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอและเตรียมสมุดปากกาเขียนพ่อแม่พี่น้องบาดนี้สำหรับ เอฟ ซี ผู้แคปหน้าจอบ่เป็นเพิ่นแฮ่งมาอ่านคอมเมนต์อยู่เว้าเป็นตาฮักคือหยังมาดามเจ้าก็อย่าอ่านผิดอ่านถูกหลายข้อยละเขียนผิดเขียนถูกอยู่ว่าติ <laughs> มาดามก็ไปอ่านมาดามก็ได้หัวเด้อล่ะเนาะเอาหัวอยู่แล้วเพิ่นเจ้าว่าติข้อยนี่แล้วข้อยซีเรียสเด้ข้อยเขียนผิดเขียนถูกเนาะติเอามื้อนี้บ่ให้เขียนผิดเขียนถูกฟังดีๆยับมาบัดนี้ยับมายับมาอย่านั่งใกล้กองไฟหลายล่ะกระดาษสิไหม้เด้นั่นยับมาเพราะว่าหนาวเด้ช่วงนี้เนาะทางอุบลอุดรหนาวคือกันอยู่ล่ะเนาะแต่ว่าทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นทางใต้เป็นจั่งใดฝนตกบ่น้อทางเหนือแฮ่งสิหนาวแรงเป็นจั่งใดสาวเมืองแพร่หมานบ่น้อ เอาเฮามาแคปหน้าจอบอพาโชคบัดนี้มาดามสิอ่านแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัว เคารพ ตัวเลขแนวทาง <laughs> สัมมนาตัวเลขเนาะ <laughs> เตรียมตัวเคารพตัวเลขแนวทาง บอพาโชคให้มา รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้เด้อค่ะเด้อพรุ่งนี้ลงให้ก่อนหนึ่งวัน เอาไว้ฝัน รูดสองกับเจ็ดสองตัวหกหาง เอาเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้เบิ้นบ่ให้สามตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องแคนแคน สองตัวหกหาง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองห่วยสิบ่ได้นำเจ็ดหนึ่งแล้วซะบ่น้อบาทนี่บ่พาโชค เป็นจั่งใดเป็นตามาคักอยู่ว่าเจ็ดหนึ่งนี่ข่อยมาเจ็บหนักแท้ล่ะ ข่อยมาเจ็บหนักแท้ล่ะข่อยสิบ่ได้ไปพักกับเจ้าบ่ฮะนี่บ่พาโชคเอ้ย มาดาม ถูกหักอกแล้วเมื่อวานนี้เนาะ ซื้อเจ็ดหกออก เจ็ดหนึ่งโอ้หกหกเอ้ยซื้อเจ็ดหนึ่งออกหกหนึ่งเนาะโอ้ยเนาะ เอาอ่านใหม่พ่อแม่พี่น้องสิละรั่วไปหมดล่ะ ขอโทษขออภัยเจ็ดหนึ่งค่ะสองตัวหกหางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดสอง หนึ่งสองหนึ่งสามสามสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ บ่อผ้าโชคตัวเน้นตัวจอเน้นให้แค่สามหาง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง สองสามนี่แล้ว ตามอยู่ดอกตามอยู่ตามอยู่แต่ว่าอย่าให้ลืมเด้อมืออื่นเด้อ อ่ะแคปหน้าจอที่นี่เฮาไปเบิ่งของ ของอัน คนสารคามบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ให้ดูของคนสารคามว่าของเพิ่น สิเป็นจั่งใดสิถูกใจ เอฟ ซี บ่ จะถูกใจ เอฟ ซี ไหมเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ของคนสารคาม ให้มาเพราะว่าของเพิ่นเขาตัวเน้นตัวจัวแล้วก็เข้าตรงๆคือบ่พาโชคเด้แล้วเอามาประชันกันว่าของไผสิไปสิมา ของไผสิเดินต่อหรือพูดของไผสิเป็นจั่งใดหรือสิไปนำกันอีกมีตัวใดตรงกันบ่รอติดตาม เตรียมตัวแคปหน้าจอ ของคนสารคามให้มาวิ่งบนล่าง สี่กับห้าสองตัวเจ็ดหางอันนี้ก็เพิ่นนี่เพิ่นนั่นของคนสารคามก็บ่ให้สามตัวเด้พ่อแม่พี่น้องให้แค่สองตัวเด้ สองตัวเจ็ดหางก็จะมีเก้าสี่เก้าห้า เก้าหก แปด แปดสาม ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสามด้วยค่ะ นี่ตัว เจ็ดสามนั่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองตัวเน้นสี่หาง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็แปดสาม เอาเป็นจังใดบาดนี่คือกันบ่น้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาดามสิให้แคปหน้าจอของบอพาโชคกับคนสารคามใส่กัน มีตัวใดคือกันบ่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามบอพาโชคแล้วก็คนสารคามเนาะบ่มีตัวใดคือกันเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เอาแคปหน้าจอจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณโบบอพาโชคเนาะแล้วก็คนสารคามที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเอาแคปหน้าจอสุคนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วคลิปต่อไป จะเป็นของลุงส่งนะคะ ของลุงส่งที่เข้าไปเต็มๆหนึ่งหกหกหนึ่งเพราะว่าลุงส่งให้มาแล้วเนาะลุงส่งให้มาแล้ว แล้วก็ของชอเชษชัย ลงคลิปให้แล้ว อันนี้เอาไม้เบิ่งซื่อๆว่าลงคลิปให้แล้วเนาะแตกบนล่างแตกสามตัวโต๊ดแตกทั้งบนและล่างเข้าไปติดตามชมได้คันผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัย แล้วก็ของเลขมีที่มา ลงคลิปให้แล้วอ่ะเข้าไปติดตามชมพ่อแม่พี่น้อง แล้วของเจ๊ตาพารวยรอก่อน แล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ดรอก่อนนะคะ ยังไม่ได้ให้มา ยังไม่ได้ให้มา ของเจ๊ตาพารวยแล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอของบ่อผ้าโชคกับของเซียนสารคามอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วเราก็เอาอย่างงงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่างงงเด้อค่ะเด้ออ่าแคปหน้าจอสำหรับ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาติดตามชมเนาะเพื่อจะได้เอาไว้เป็นแนวทางกราบขอบคุณขอบคุณบ่อพาโชคแล้วก็คนสารคามเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ